เอาละครับคุณผู้ชมครับ
เอาแล้ว
มาถึงภารกิจที่ 4 ภารกิจสุดท้ายครับพี่โหน่ง
เอ๊ะถามว่าพี่ให้กายภาพอะไรอยู่
คนไม่เป็น
เดินดู
นี่เขาเรียกฮอกกี้
เป็น
low cost
ฮอกกี้
ฮอกกี้เขามีไม้อันเดียวทีนี้เอาเล่นสองอัน
ฮะ
ค้ำสี่
เลย
คือเราไม่สามารถเอาลานน้ำแข็งมาไว้ตรงนี้ได้คุณ
ขา
แล้วก็สมมุติไง
ผู้ชม ไหวไหมครับคุณครับ
ไหวครับไหว
ไหนลองเดินให้ดูหน่อย
เนี่ย
ลื่น
ได้ไหม
โอ้ย
เฮ้ยมันต้องไหลเป็นโรลเลอร์เบลดอะ
เออ
พี่สายสินเดี๋ยวนะฮะเวลาคุณไปเนี่ยขาอย่างเดียวมือคุณไม่ต้องกางขนาดนี้
กลัวซ้อมเขากลัว
แล้วนี่หัวหน้าเราไปไหนแล้วอะ
หัวหน้าเราเตรียมตัวแล้วค่ะ
เตรียมตัวฮะ
อยู่ไหนอะ
เอ้ยโอ้ยหัวห้น้าดูเซียนมากเลย
โอ เฮ้ยหัวหน้าเก่งอะ หัวหน้าเก่งจังเลยเราเดินได้โอ้โหมาเลย
หัวหน้าดูเซียน ใช่อะพี่
โอ้โหนี่เป็นไงฮอกกี้พี่ซีจำลองลานน้ำแข็งมาเป็นลานแบบนี้พอได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้นะเพราะฉะนั้นภารกิจที่
ได้ค่ะ
4 นี้นะครับเราจะมีด่านต่างๆนะฮะลูกน้องนะครับ ทั้ง 3 คนนี่จะต้องมาเริ่มต้นตรงนี้
จ้า
ค่อยๆเดินนะคุณไฮอีก2 วันคุณได้กลับบ้านแล้ว
ไหวไหมพี่ไฮ
ค่อยๆ
ได้
จุดสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วนะฮะลูกน้องทีละคนนะครับต้องเริ่มต้นเป็นเส้นทางนี้ครับ
ไปที่นี้เหรอ
ครับ
แล้วอ้อมกลวยนี
แล้วอ้อมมานี้
้ นะครับ แล้วมาตรงนี้
ครับ
แล้วทำไมไม่ให้เดินตรงไปเลยง่ายๆ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ง่ายไป
ไม่ได้ครับ
คุณไฮต้องฝึกให้อีก2 วันได้กลับแล้วครับ
แล้วก็หยิบชามข้าวสุนัขนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ไม้ฮอกกี้นะฮะฟาดให้เข้าโก
แล้วถ้าไม่เข้า
นี่
ไม่เข้าก็เริ่มใหม่ครับทำไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมีเวลาทั้งหมดนะฮะ3
ไม่เข้าก็ไม่ได้คะแนน
นาทีต้องตีเข้าโกให้ได้ทั้งหมด5 ลูกด้วยกัน
สบายสบาย
โอ้
3 นาทีเท่านั้นนะครับ
มันต้องช่วยกันต้องช่วยกัน
ได้อยู่แล้ว
เริ่มต้นคนแรกคือ หัวหน้ามากี่เป็นคนเล่น
หัวหน้า
อ้าว
เป็นคนแรก
หัวหน้าเป็นคนแรกนะครับและหัวหน้าจะต้องเป็นคนปิดท้าย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นหัวหน้าจะเลือกใครเป็นคนที่2คนที่3และคนที่4ครับ
ลูกน้อง
พี่สายสิญ
พี่ศิลป์อยู่แล้วเรื่องนี้พี่ศิลป์ถนัดเรื่องกีฬาเนี่ย
ใช่
แล้วใครคนที่สามคะ
คนที่3
พี่โหน่งคนที่สามพี่ฮายคนที่สี่
3
เอาคนที่สี่
คนที่
แล้วคนที่
พี่ฮายคนที่
คน
สี่
5คือ
4
สุดท้ายคน
หัวหน้า
คนที่ห้าคือ
วนมาอีกรอบหนึ่ง
สุดท้าย
หัวหน้าค่ะ
หัวหน้า ในบรรดาทั้งหมดก่อนจะเล่นเกมเนี่ยคนไหนเนี่ยน่าจะฝีมือดีที่สุด
พี่
แน่
น่าจะเป็นพี่โหน่งเห
โหน่ง
เดินกราฟให้ดู
รอ จริงเปล่าไหนพี่โหน่งลองเดินให้ดูดิลองเดินให้ดู
โอ้ ตลกไรหยอกนะหยอกตลอดเลย
เอ้ย
ตลกตลกตลก
หัวหน้า
หัวหน้าด่า
ไม่พอใจ
สินดีกว่า
ไหนพี่สายสินลองดูเอาไหนลองดู
พี่สายสินดีกว่า พี่แมนอยู่แล้ว
นี่
เดิน
อย่า
เดิน
น้องอย่าแกล้งกันสิครับ
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
เอาลองเดินหมุนกลับมา
เออ
ภารกิจสุดท้ายแล้ว
สู้ๆนะคะ
ไม่มีปัญหา
โอเคเอาละคุณผู้ชมครับภารกิจนี้ต้องสำเร็จเท่านั้นนะครับถึงจะได้เหรียญทองเพราะฉะนั้น3 นาที จับเวลา
ไปเลย
เริ่มครับไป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 โอ้ยเร็ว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 มากเลย
ไปลูกไปเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
มาเลยมาเลยหัวหน้ามากี่มาต่อเลยฮะโอ้ชำนาญน่ะ
น่าชำนาญเอาแล้วเอาแล้ว
แล้วไปแค่นู้นเอาเร็ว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 
เอาแล้วเอาแล้ว
ตีด้านข้างให้เร็วให้แรงที่สุดเลยเฮ้ยไปต่อเลยไปต่อได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยต่อเร็ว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 
ต่อได้เลยต่อตีเข้า
พี่น้อง
โอเค
พี่จี
เสีย
พี่ศิลป์อยู่แล้วเรื่องนี้พี่ศิลป์ถนัดเรื่องกีฬาเนี่ย
ใช่ ไปพี่สินไป
พี่สินไปพี่สิน พี่สินพี่สินโอ้ยขาฉีกแล้วพี่สิน
พี่สินถนัดเรื่องกีฬาเนี่ย
เฮ้ยเร็ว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 พี่สินมาเร็วระวังระวัง
พี่สินถนัดเรื่องกีฬาเนี่ย
เร็ว
โอ้
เร็ว
จริงจริงโอ้ย
ล้มจริง
ล้มจริงอะไรใครวะ
ไอ้บอกล้มเล่นหรือเปล่าเหรอ
เร็วเร็ว
ล้มจริงบอกล้มจริงล้มจริงดีๆพี่สินดีๆ
ไม่ได้ดูอะไรเลย
พี่สินทีเดียวพี่สินทีเดียว
พี่สิน
ทีเดียว
เร็วเร็วเร็ว
พี่สินทีเดียว
เร็ว
พี่น้องมาพี่น้องมา
ได้ได้ได้ มีบอกล้มจริงล้มจริง
อย่าสิอย่า สิอย่า
แม่ไม่ยอมน้อยหน้าเลยนะครับลูกน้องโหน่งล้มคนเดียวไม่พอยังพาเพื่อนล้มไปอีกตั้งหากแล้วล้มกันเก่งขนาดนี้จะทำได้ทันเวลาหรือไม่ช่วงหน้ามาลุ้นกัน กลับมาชมกันต่อกับภารกิจตีฮอกกี้สุดโหดซึ่งหลังจากที่ทำไปได้แล้ว2แต้มก็ต้องมาหยุดชะงักเพราะลูกน้องโหน่งมัวแต่ล้มอย่างที่เห็นนี่เลยครับแบบนี้จะคว้าเหรียญทองได้ทันเวลาหรือไม่ไปดูกันต่อเลย
อย่า
ดีดี
ระวัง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 เดี๋ยว
มึงจะพากูไปไหนเนี่ย
เร็วพี่น้องเร็ว
อย่าตลก
พี่น้อง
เหรียญทองนะ เร็วเร็วครับ
พี่น้อง เร็วเร็วเร็ว
จากคนเดินสวย
เร็ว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 
เหรียญทองนะ
เร็วสองแล้ว พี่น้องเร็ว
อันนี้ติดอะยกออก
เร็ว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  ไม่เข้าไม่เข้า
พี่น้อง
เร็วเร็ว พี่น้องเร็วโอเคต่อเลยพี่ไอพี่ไอต่อพี่ไอต่อ
พี่น้องมา พี่ไอ
พี่ไอเร็วเร็วเร็ว
ยังไงสู้สู้
โอเคพี่ไอ พี่ไอดีไป อีกไปเรื่อยพี่ไอดีกวาดบ้านดีกวาดบ้าน
แรง
พี่นางกวาดบ้านพี่นางกวาดบ้าน
โอเคหัวหน้าเอาสุดท้ายครับหัวหน้ายังไหวตรงนู้นลูก
หัวหน้า
เอาสุดท้ายเอาสุดท้าย
หัวหน้าเร็วหัวหน้าเร็ว
ตรงมา
เวลาจะหมดแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
หัวหน้าเร็วหัวหน้าเร็ว
หัวหน้า
ทีทีเดียว ทีเดียว
อีกทีนึงหัวหน้าเข้าไปเร็วเอาสุดท้ายแล้ว อีกที อีกที อีกทีอีกทีอีกทีเร็ว โอเค งั้นภารกิจนี้สำเร็จ